แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดภายใต้ยุคสมัยใหม่ของรูเบน อโมริมยังคงเดินหน้าต่อไป โดยโปรแกรมแข่งขันที่รออยู่ก็คือเกมยูโรป้าลีกนัดที่ ห้า พบกับสโมสรโบโดกลิมในคืนวันนี้ ช่วงตีสามตรงตามเวลาบ้านเรา กับสถานการณ์ก่อนลงสนาม หยิบยกมากางย้ำกันอีกครั้ง แมนยูไนเต็ดปัจจุบันรั้งอันดับ สิบห้า จากผลงานชนะ หนึ่ง เสมอ สาม มี หก คะแนน และมีแต้มห่างจากพื้นที่ แปด อันดับแรกแค่เพียง สาม คะแนนเท่านั้น ต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าในฟอร์แมตหรือรูปแบบการแข่งขันแบบใหม่ของรายการระดับทวีป เล่นกันในระบบลีกมีจำนวนทีมตั้งต้น สามสิบหก ทีม แต่จะเล่นกันทีมละ แปด เกม กับคู่แข่งที่จับมาเจอกันแบบไม่ซ้ำทีม ตรงจุดนี้มีความหมายว่าถ้าทีมใดก็ตามที่จบรอบเก็บคะแนนลีกโดยอันดับ เก้าถึงยี่สิบสี่ จะเท่ากับว่ามีโปรแกรมแข่งขันเพิ่มกันอีก สอง เกม และแน่นอนครับว่าสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดการมีโปรแกรมแข่งขันที่เยอะนั้นดูจะไม่เป็นที่พึงประสงค์มากสักเท่าไหร่ในแง่ของเวลาในการทำงานของรูเบน อโมริมโค้ชใหม่ซึ่งต้องการจะติดตั้งระบบการเล่นในแบบของเขาให้ทีมเรียนรู้จริงๆการมีเกมแข่งเพิ่มส่งผลดีในด้านการตลาดนะครับ เพราะอย่างรอบเพย์ออฟก็จะเท่ากับการันตีมี matchday ในบ้านเพิ่มมาให้เก็บเกี่ยวรายได้วันแข่งอีกหนึ่งนัด แต่ในด้านของสภาพร่างกายผู้เล่น การมีเกมเพิ่มมาแม้เพียงแค่สองเกมก็ไม่ใช่เรื่องดีดังจะเห็นว่า ในทุกวันนี้ทางฝ่ายจัดโดยเฉพาะยูฟ่าและฟีฟ่าพยายามจะทำฟอร์แมตการแข่งขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งหลักๆแล้วก็คือการเพิ่มทีมเพิ่มการแข่งขัน เพิ่มรายการอย่างยูฟ่าเนชั่นลีกในระดับทีมชาติ หรือยูโรป้าลีกในคอนเฟอเรนซ์ลีกในระดับสโมสรที่เป็นรายการใหม่ไม่กี่ปี ซึ่งก็เริ่มจะมีเสียงบ่นจากผู้ประกอบอาชีพโดยตรงอย่างนักฟุตบอล ไปจนถึงคนทำงานอย่างผู้จัดการทีมบ้างแล้วเหมือนกันว่า โปรแกรมที่มากขึ้นส่งผลต่อสภาพร่างกายของผู้เล่น และมีเอฟเฟกต์ชิ่งไปที่คุณภาพของเกมการแข่งขันที่ drop ลงไป จากปัจจัยสภาพร่างกายของนักเตะที่กรอบเกินกว่าจะสร้างสรรค์กีฬาให้ออกมาเป็นศาสตร์และศิลป์เพราะทุกวันนี้มันเริ่มจะกลายเป็นเหมือนอุตสาหกรรมชนิดหนึ่งไปแล้วสำหรับความเคลื่อนไหวความพร้อมของทัพปีศาจแดงก่อนลงสู้ศึกในคืนวันนี้ข่าวดีที่สุดก็คือการ comeback ของลิซานโดมาร์ติเนสปราการหลังอาร์เจนไตน์ที่ชื่อหล่นหายไปจากเกมเมื่อวันอาทิตย์เนื่องมาจากสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ติดพันมาจากการถอนตัวจากทีมชาติในเบรกล่าสุดโดยมาร์ติเนสกลับมาลงซ้อมได้ใน session ล่าสุดก่อนเกมนะครับและทางรูเบน อโมริมก็ยืนยันผ่าน press conference เมื่อวานนี้ไปแล้วว่าตัวของมาร์ติเนสพร้อมถูกใช้งานลงเล่นได้แล้วในตอนนี้ขณะที่ในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์มีภาพกลับมาลงซ้อมเช่นกันแต่เคสนี้กุนซือวัย สามสิบเก้า ปียืนยันว่ายังไม่สมบูรณ์มากนักและคงไม่ถูกใช้งานในเกมคืนนี้เช่นเดียวกับเคสของเลนี่โยโรลงซ้อมแต่สภาพร่างกายยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีพอจึงไม่คุ้มที่จะเสี่ยงใช้งานแล้วเจ็บซ้ำไปอีกทั้งที่เพิ่งฟื้นตัวกลับมาโดยรูเบน อโมริมพูดเอาไว้แบบนี้ครับลิชาไม่ได้หยุดเล่นไปนานเพราะงั้นผมจึงรู้สึกว่าเขาพร้อมนะแต่มันจะแตกต่างกับสถานการณ์ของเคสแฮร์รี่แม็กไกวร์แน่นอนเราต้องการพวกเขากลับมาทั้งสองคนแต่บริบทของพวกเขาต่างกันพวกเขาอยู่ใน session การซ้อมแต่แฮร์รี่จะกลับมาลงสนามโดยเร็วที่สุดเมื่อเขาสมบูรณ์กว่านี้ส่วนกรณีของเลนี่โยโรนั้นกุนซือปีศาจแดงกล่าวว่าเขาพร้อมลงซ้อมแต่ในด้านความฟิตนั้นเรากำลังเร่งฟื้นฟูให้เขาเพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเขาเป็นคนหนุ่มอายุน้อยภายใต้สโมสรที่ใหญ่โตดังนั้นสิ่งสำคัญมากก็คือภาพลักษณ์ซึ่งเราพยายามจะดำเนินการให้เขาคู่ขนานกันไป เพราะเขาเป็นผู้เล่นมีพรสวรรค์เราเชื่อมั่นในตัวเขาอย่างมากเราจึงพยายามเต็มที่ในการเตรียมพร้อมการกลับมาของเลนี่โยโรให้สามารถออกสตาร์ทเกมได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดกว่านี้ไฮไลท์ที่เหลือในส่วนอื่นๆของการสัมภาษณ์ก่อนเกมจากรูเบน อโมริมก็จะมีเช่นเรื่องความรู้สึกของเขากับการที่เกมคืนนี้จะถือเป็นการทำทีมเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดนัดแรกหลังย้ายมาทำงานด้วยซึ่งเขายอมรับว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่พิเศษแน่นอนสำหรับตัวเขาผมแค่ต้องการชนะเกมแข่งและก่อนเกมจะเริ่มขึ้นในทุกๆครั้งมันเหมือนความรู้สึกใหม่อยู่เสมอหลังสิ้นสุดนกหวีดจบเกมมันก็จะเป็นแค่เกมเกมหนึ่งที่ผ่านไปพวกเรามีเกมให้ลงเล่นอีกมากและเราอยู่ในช่วงตั้งไข่สำหรับบางสิ่งบางอย่างเราจะพยายามในการเอาชนะทุกเกมที่ลงสนามไม่ใช่แค่เฉพาะเกมคืนนี้และที่สำคัญคือต้องเล่นบนแนวทางฟุตบอลที่ชัดเจนอย่างที่เราตั้งใจคู่ไปด้วยขณะเดียวกันประเด็นเรื่องโปรแกรมการแข่งขันที่กำลังดาหน้าเข้ามาให้เจอกันในเดือนธันวาคมนั้นทำให้รูเบน อโมริมก็ยอมรับไกลๆนะครับว่ามันจะต้องมีการ rotation ผู้เล่นให้เหมาะสมต่อการใช้งานเพื่อครอบคลุมเกมต่างๆให้ดีที่สุดต่อด้วยความคิดเห็นของรูเบน อโมริมที่มีต่อคู่แข่งซึ่งจะพบกันในคืนวันนี้โดยตัวเขากล่าวว่าผมคาดหวังเกมที่ยากนะพวกเขาเป็นทีมที่เล่นกันดีวิ่งกันเยอะและผมก็ต้องการให้เราปรับปรุงส่วนตรงนั้นด้วยนอกจากนี้พวกเขาจะมีตัวริมเส้นที่พิเศษด้วยพวกเขาคุ้นเคยกับการชนะเพราะงั้นผมจึงบอกว่าผมคาดหวังให้มันเป็นเกมที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นและขอให้มันเป็นเกมที่ดีส่วนเรื่องการ rotation นั้นผมยังไม่ได้คิดถึงมันผมคิดแต่เรื่องอยากจะชนะเกมแรกในการคุมทีมในบ้านถ้าคุณสามารถชนะเกมแบบนี้ได้มันจะมีส่วนช่วยอย่างมากผมรับรู้ดีว่าพวกเขาเล่นกันแบบไหนแต่หลักๆแล้วผมมองไปที่ทีมของผมมากกว่าขณะที่คำถามสำคัญเรื่องการที่ทีมของเขากำลังเข้าสู่กระบวนการปรับระบบการเล่นซึ่งก่อนหน้านี้เขาชี้ว่าต้องยอมที่จะเจ็บในระยะสั้นเพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในระยะยาวคล้ายๆการต้องหักดิบเพื่อชีวิตใหม่นั้นรูเบน อโมริมเลือกที่จะตอบประเด็นนี้ด้วยการรับจบว่าปัญหาอยู่ที่ตัวเขาเองไม่ใช่ปัญหาในส่วนของตัวผู้เล่นอย่างที่ภายนอกพยายามจะวิเคราะห์กันอยู่มันไม่ใช่ปัญหาที่นักเตะและมันเกี่ยวกับตัวผมและไอเดียของผมเองผมเชื่อมั่นว่าเราสามารถเล่นในระบบที่แตกต่างกันได้ในเกมกับอิปสวิชบางสถานการณ์เกมรับเราก็เล่นกันแบบ สี่ สี่ สอง ผมจะสื่อว่าเราเล่นในระบบที่แตกต่างออกไปอยู่ตลอดเวลานั่นแหละเพราะว่าทุกวันนี้ทุกทีมก็ล้วนปรับจังหวะและวิธีการเล่นไปตลอดเวลาอยู่แล้วทว่าหลักๆคือโครงสร้างและพลังที่ส่งมาจากโครงสร้างในแต่ละเกมขณะที่ในส่วนที่ผมบอกผู้เล่นต้องเจ็บปวดนั้นมันคือเรื่องของการเปลี่ยนผ่านจากเกมหนึ่งสู่อีกเกมหนึ่งที่สะท้อนว่าเวลาในการซ้อมจะมีไม่มากซึ่งนี่คือส่วนที่ยากสำหรับผมแน่ๆแต่จะยากยิ่งกว่าสำหรับตัวผู้เล่นรูเบน อโมริมยังได้ตอบคำถามในส่วนที่เกี่ยวกับมาคัส แรชฟอร์ดกับตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่เขามอบหมายให้กับกองหน้ารายนี้ลงไปเล่นในเกมเมื่อคืนวันอาทิตย์และไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีออกมาแม้จะยิงประตูได้ก็ตามโดยคำตอบของรูเบน อโมริมถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะเขาเลือกพูดแบบตรงๆเลยว่าตำแหน่งดังกล่าวนี้ดูจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาเกมกับอิปสวิชเขาต้องสู้กับกองหลังตัวใหญ่ถึงสองคนเราจะต้องหาวิธีแก้สถานการณ์นี้กันต่อและเขาจะได้รับการช่วยเหลือเต็มที่จากทีมโค้ชและแฟนบอลของเราเพราะเขาคือเด็กจากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่บอกว่าคำตอบนี้น่าสนใจก็เนื่องมาจากหากยึดเอาระบบ สาม สี่ สาม ที่ใช้ริมเส้นในนิยามวิงแบ็กเป็นที่ตั้งแทบทุกคนต่างก็เห็นตรงกันว่าตำแหน่งเดียวในระบบการเล่นนี้ที่แรชฟอร์ดจะสามารถถูกหยิบลงได้ก็คือกองหน้าตัวเป้า ตัวรูเบน อโมริมเองก็จัดตัวเล่นในเกมกับอิปสวิชโดยยืนบนหลักการที่เป็นไปได้มากที่สุดหลักการนี้สำหรับแรชฟอร์ดดังนั้นเมื่อถึงตรงนี้กุนซือชาวโปรตุเกสชี้ว่ามันคือตำแหน่งที่ไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีที่สุดที่จะใช้งานแรชฟอร์ดคำถามตัวเริ่มเลยก็คือภายใต้ระบบแบบนี้แรชฟอร์ดจะเหมาะสมกับตำแหน่งการเล่นแบบไหนได้อีกนอกจากนี้นักข่าวยังได้จี้ถามรูเบน อโมริมเกี่ยวกับสภาวะที่สโมสรขาดผู้เล่นที่สามารถจะฝากความหวังในการทำประตูได้นั้นกุนซือวัย สามสิบเก้า ปีชี้ว่าแน่นอนว่านั่นคือปัญหาที่น่ากังวลแต่ผมคิดว่าเราต้องปรับปรุงและพิสูจน์การทำงานไปด้วยกันในฐานะทีมเพราะเรามีผู้เล่นคุณภาพที่สามารถผลิตประตูช่วยกันได้คุณจะรู้สึกได้เลยจากเกมครึ่งหลังที่อิปสวิชเราควบคุมกระแสเกมแต่เราไม่อันตรายมากพอบางทีอาจเป็นเพราะเราใช้ช่วงเวลาสัปดาห์นั้นไปกับการเรียนรู้เรื่องบิวอัพมากไปหน่อยทำให้ส่วนอื่นๆไม่ทำงานยังไงเราต้องพยายามและปรับปรุงให้ดีขึ้นในฐานะทีมจอร์จและแรชฟอร์ดจะทำประตูได้มากมายแม้แต่บรูโน่ก็เช่นกันอามาต้องทำให้ดีขึ้นเมื่ออยู่ใกล้ประตูพวกเขาทุกคนล้วนต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาและเราจะสามารถทำประตูได้มากมายพวกคุณพูดประมาณว่าเราต้องการกองหน้าคนใหม่ซึ่งเราไม่ต้องการเราต้องการปรับปรุงพัฒนาทีมที่เรามีและผู้เล่นพวกนี้สามารถจะทำประตูได้มากมายแน่นอนนั่นคือเนื้อหาทั้งหมดในส่วนที่รูเบน อโมริมให้สัมภาษณ์ก่อนเกมกับนักข่าวนะครับซึ่งในเวลาเดียวกันรูเบน อโมริมไม่ได้ออก press conference คนเดียวนะครับเพราะได้ทำการหนีบเอากัปตันทีมอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสมานั่งออกสื่อข้างๆด้วยโดยเนื้อหาในส่วนของบรูโน่นั้นถูกถามว่าภายใต้ระบบของรูเบน อโมริมนั้นเอื้อให้ผู้เล่นอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าปรับตัวได้ง่ายกว่ากันโดยบรูโน่บอกว่าผมคิดว่ามันจะยากกว่าสำหรับพวกอายุน้อยๆนะเพราะโดยส่วนตัวแล้วผมทราบดีว่านัยยะที่ผู้เล่นสปอร์ติ้งเล่นนั้นคืออะไรผมไม่ได้อ่านสิ่งที่ผู้จัดการทีมทำที่นั่นหรอกแต่ผมดูเกมของพวกเขามากกว่าบางทีตอนไปรับใช้ชาติเราก็เล่นกันระบบหลังสามบางทีผมเล่นในตำแหน่งหมายเลขสิบบางทีก็ริมเส้นสิ่งสำคัญคือการเคลื่อนที่ตลอดเวลาผมไม่คิดว่าอายุจะเป็นปัญหาไม่ว่าจะคนหนุ่มหรือ senior สิ่งสำคัญคือการแบก dynamic เกมให้ได้มากที่สุดอย่างที่ผู้จัดการทีมบอกคุณไม่จำเป็นต้องคิดให้มากแค่พื้นฐานและรากฐานของเกมที่มั่นคงก็พอนอกจากนี้มันก็ยังเป็นเรื่องของการที่คุณต้องปรับตัวให้เข้ากับแนวคิดและระบบที่แตกต่างอยู่เสมอเป็นเรื่องของการยืดหยุ่นตามสิ่งต่างๆสำหรับผมมันไม่ยากในการจะทำเกมบุกจากตำแหน่งต่างๆผมพยายามทำความเข้าใจเกมเพราะในฐานะกัปตันผู้จัดการทีมสามารถส่งสารจากม้านั่งสำรองไปยังสนามได้การมีความรู้ในทุกตำแหน่งและการรู้การเคลื่อนไหวก็เป็นส่วนหนึ่งของหน้าที่ของผมเช่นกันสุดท้ายเมื่อต้องตอบเรื่องการที่ทีมมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมกลางฤดูกาลแบบนี้บรูโน่บอกว่าเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นมันมีการเปลี่ยนแปลงคนทำทีมในระหว่างฤดูกาลดำเนินไปนั่นก็เพราะมันมีสิ่งต่างๆที่ไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังแน่นอนว่าทุกคนต้องรับผิดชอบแต่อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้สุดท้ายแล้วการปลดผู้จัดการทีมออกไปมันง่ายกว่าการลบผู้เล่นทีละ สิบห้าถึงยี่สิบ คนก็ถือว่าเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับรูเบน อโมริมกับวิธีการทำงานในบริบทใหม่แบบฟุตบอลอังกฤษส่วนเกมคืนนี้ที่จะเป็นเกมในบ้านนัดแรกในฐานะกุนซือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะมาเป็นแบบไหนรอติดตามไปพร้อมกันไม่ดึกมากเท่าไหร่หรอกครับเพราะล่วงเข้าเกือบเช้ามืดตีสามนั่นแหละครับ